คุณก็ไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อ เราเลยต้องดูผลวิจัยต่อ ผักนี้จะอยู่ในกลุ่ม Allium นะมันสร้างสารที่ทำให้พวกเชื้อราเชื้อโรคไม่เข้ามากิน สวัสดีครับฟูจิครับ ผักสู้โรคเพื่อนๆคิดว่าผักอะไรที่มีพลังเยอะที่สุดเขาเรียกอะไร food nutrition มันอยู่ในจุดยอดของผักเลย ใครเคยรู้บ้างครับ วันก่อนเราพูดถึงกินผักอะไรลดน้ำหนักกินผักอะไรดี วันนี้จะพูดถึงผักสู้โรคเราก็รู้แล้วว่าในปัจจุบันนี้ 2 คนจะเป็นมะเร็ง 1 คน มีโรคที่เราป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือโรคมะเร็ง วิธีการก็คือผมพูดบ่อยๆ ก็คือการกินผักวันละ 240 กรัม ซึ่งมันเยอะมาก แล้วต้องกินวันละ 10 ชนิดด้วยมันเยอะมาก แล้วในบรรดาผักที่เราต้องกินหรือควรกินเลยมันคืออะไรเพื่อนๆคิดว่าคืออะไรครับ แล้วผักนี้มันมีพลังสูงมากๆเลยนะฮะ ผักนี้จะอยู่ในกลุ่ม Allium นะในกลุ่ม Allium มีอะไรบ้างครับ มีกระเทียม มีต้นหอม มีกุ้ยช่าย มีหอมใหญ่ จะอยู่ในกลุ่ม Allium ครับ วิธีดูว่าผักนี้จะอยู่ในกลุ่ม Allium หรือเปล่า คือเวลาเราหั่นแล้วเนี่ย หอมใหญ่มันจะแสบตาใช่น้ำตาไหล <laughs> ร้องไห้ใช่ไหมนั่นคือ อยู่ในกลุ่มผัก Allium ครับ แล้วในบรรดากลุ่มผัก Allium เนี่ยอะไรที่สุดยอดที่สุดคำตอบคือกระเทียมครับ ในกลุ่มบรรดา food nutrition นะฮะ ใน3พีระมิดที่อยู่จุดยอดของผักก็คือกระเทียมนั่นเองครับ และในบรรดาคุณหมอหลายๆคนนะก็มาพูดถึงเรื่องกระเทียมเนี่ยนะฮะนี่คือคุณหมอซาโตะฮิโรโนริซึ่งเป็นคุณหมอที่พูดถึงมะเร็งและตัวท่านเองเป็นคนผ่าตัดมะเร็งทุกๆวันอยู่แล้วมาพูดถึงเรื่องมะเร็งอยากให้คนที่เป็นโรคเนี่ยลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับเขาพูดมาแบบนี้คุณก็ไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อ เราเลยต้องดูผลวิจัยต่อ ปรากฏว่ามีผลวิจัยจากหลายประเทศหลากหลายแห่งหลายสถาบัน ในปี 2022 วารสารการแพทย์ British Journal of Cancer บอกว่านะครับมีการทดลองครับคนที่เป็นมะจุดๆกระเพาะพูดอย่างนี้ดีกว่าพูดเยอะนะฮะบางทีบางกลุ่มเนี่ยเขาปิดกั้นไม่ให้เห็นผมพูดคำว่ามะเฉยๆก็ได้นะทดลอง 6,000 คน ปรากฏว่านะครับคนธรรมดากับคนที่กินกระเทียมเนี่ยจะเสี่ยงน้อยลงถึง 17%มีคำว่าแต่ด้วยนะครับหมายถึงว่าคนยุโรปคนอเมริกานะจะไม่ค่อยเกี่ยวข้อง นั่นหมายถึงคนเอเชียจะมีโอกาสเสี่ยงน้อยลงถึง 50%เลย คุณอยากรู้ข้องใจลองไป search ดูใน British Journal of Cancer มีเผยออกมาเป็นภาษาอังกฤษลองเข้าไปอ่านดูครับ ทุกคนชอบบอกว่าเฮ้ยมีจริงหรือเปล่าพวกนี้ลองไป search ดูครับการวิจัยเนี่ยนะต่างๆเนี่ยเขาใช้เวลาเขาใช้เงินเขาใช้ทุนเยอะนะฮะเราเรียนรู้เรื่องนี้เราแค่รู้ข้อมูลแล้วเผยแพร่เนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้แบบทางลัดเลยนะสมัยนี้ถ้าเรารู้ข้อมูลเนี่ยเราจะช่วยตัวเองได้เยอะครับลืมบอกไปว่ากระเทียมเนี่ยนะฮะเรากินกันทุกวันอยู่แล้วเพื่อนๆทุกคนก็กินกันนะกระเทียมเจียวเนี่ยอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นกระเทียมที่อย่ามาย่างเดี๋ยวสารอะไรต่างๆมันจะหายไปนะครับโดนความร้อนได้นิดๆหน่อยๆครับมันมีผลวิจัยหลายอันนะฮะมาดูผลวิจัยที่2นะครับจากประเทศอังกฤษ British Medical Journal ครับในปี 2019 ที่ประเทศจีนมีการสุ่มของการเป็นมะจุดๆน้อยลงถึง 34%เลยมาดูอีกอันนึงผลวิจัยนะครับปี 2022 เกี่ยวกับเรื่องมะจุดๆลำไส้ใหญ่ ชื่อนิตยสาร Oncology Letters นะฮะความเสี่ยงของการเป็นโรคลำไส้เนี่ยน้อยลงเลยนะฮะในกระเทียมเนี่ยมันมีสารอะไรผสมอยู่นะกลไกอะไรที่ทำให้นะยับยั้งโรคต่างๆนะก็คือสารที่ชื่อว่าอะลิซินตัวนึงก็คือฟลาโวนอยด์และตัวนึงก็คือตัว allyl sulfate ทั้งหมดนี้นะครับมันมีตัวยับยั้งการเป็นโรคมะจุดๆแล้วมาดูเลือด DNA ในเลือดปรากฏว่ามีสารที่ยับยั้งไอ้ตัวนี้ได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับนี่คือผลวิจัยถ้าเพื่อนๆ search เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นแบบนี้ฮะ เกี่ยวกับเรื่องนะฮะผลวิจัยของประเทศต่างๆเกี่ยวกับเรื่องผักที่อยู่ในกลุ่ม Allium ผักที่อยู่ในกลุ่ม Allium เนี่ยเพื่อนๆกินไว้ก็จะดีต่อสุขภาพเลยครับเพราะอะไรครับอย่างที่บอกก็คือพวกฟลาโวนอยด์พวกนี้นะฮะมันคือสารที่อยู่ในพวกกระเทียมพวกนี้มันแข็งแรงมากเพื่อนๆลองดูดิผักมันไม่สามารถขยับตัวมันเองได้มีเชื้อรา มีเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันสร้างสารที่ทำให้พวกเชื้อราเชื้อโรคไม่เข้ามากินจะทำให้มันแข็งแรงเราก็ฉลาดต่อก็ไปเอาสารพวกนี้มากินจะทำให้ร่างกายเรามีภูมิต่างๆเพราะคนเราไม่สามารถสร้างสารพวกนี้ขึ้นมาในร่างกายเราได้เราก็เลยไปเอาสารดีๆพวกนี้มาจากพืชและราชาของพืชก็คือ กระเทียมครับเพื่อนๆแต่คุณกินกันอยู่แต่ทำไมในโลกนี้เรายังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะจุดๆอยู่ก็เพราะว่าเรายังกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเยอะชนะกระเทียมไปแล้วก็ได้นะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับแต่อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าคุณคิดว่ามันดีต่อสุขภาพคุณก็กินแต่กระเทียมกระเทียมกระเทียมไม่ใช่นะคุณต้องกินอาหารให้ครบหมู่ด้วยและไม่พออย่ากินอาหารที่เสี่ยงต่อร่างกายถ้ากินอาหารที่เสี่ยงต่อสุขภาพและกินแต่กระเทียมมันเอาไม่อยู่นะเพื่อนๆอย่าคิดว่ากินกระเทียมอย่างเดียวแล้วดีนะต้องกินให้ครบหมู่ถูกหลักอนามัยและไม่กินอาหารแปรรูปด้วยนะครับกระเทียมเป็นหนึ่งในนั้นในการทำให้ร่างกายเราแข็งแรงครับดีกว่าการที่ไม่กินครับสำหรับคนที่อยากรู้นะครับตอนนี้มีเผยผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนะตัวยาที่มีการทดลองเลยครับว่ากินแล้วดีต่อมะจุดๆแล้วอยู่ใกล้ตัวด้วยซึ่งมีผลวิจัยเผยมาแล้วแต่ว่าผมไม่สามารถพูดตรงนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าจะถูกปิดกั้นถ้าคนสนใจจริงๆก็แอดเข้ามาแล้วก็บอกว่าสนใจเรื่องยาตัวนี้แล้วผมจะส่งข้อมูลให้เพื่อนๆเข้าไปดูว่าอ๋อหมอเขาเผยว่ายังไงผลวิจัยเป็นยังไงมันดียังไงนะให้แอดมาแล้วบอกว่าสนใจยาต้านมะจุดๆถ้าไม่แอดมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับให้แอดมาที่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับแล้วเขียนมาครับผมจะให้ข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญจงใส่ใจกับสุขภาพและการกินครับ